กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว
สวัสดีครับรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวในวันนี้ครับเรายังคงอยู่ที่สวนอินทรีย์นะครับของอาจารย์เช่นเคยนะครับไม่ได้ชิมสักทีฮะกับทุเรียนนะครับหน้านี้มาถึงจันทบุรีแล้วนะครับไม่ได้มาสวนทุเรียนก็กระไรอยู่นะครับของอาจารย์นี่เป็นทุเรียนพันธุ์อะไรฮะตรงนี้
อันนี้เป็นหมอนทองครับ
เป็นหมอนทองนะครับกว่าจะมาเป็นลูกที่ดูดกแล้วก็น่ารับประทานแบบนี้นะครับต้องบอกว่าเมื่อก่อนอย่างต้นนี้แหละง่ายๆเลยเมื่อก่อนใช้เคมีมาก่อน
เคมีเนี่ยตายเลยครับ
เนี่ยตายแล้ว
นี่นะฮะตรงกลางตรงนี้แหละครับที่เราเห็นเป็นเป็นซากตรงนี้นะฮะคือเมื่อก่อนใช้เคมีมาก่อน
นะ เออ
ครับผม
แล้วทำไมจริงแล้วมันน่าจะตายทั้งหมดเลยนะ
ไม่ตาย
อืม
ปกติครับถ้าเป็นนี้เขาจะบอกโค่นทิ้งไปเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ผมมันดันทุรังไม่โค่น
ไม่โค่นทำยังไงครับ
ให้มันแตกขึ้นมาใหม่
อืม
จากต้นเดียวแล้วกลายเป็นสองต้น
คืองดใช้เคมี
ครับ
หันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์แทน
ใช้ปืนนี่แทนแล้วเขาจะมีกำลังส่งขึ้นไป
อืม ครับนะฮะถ้าปกติทั่วไปถ้าเกิดเราเห็นลักษณะที่เป็นต้นแบบนี้แล้วแน่นอนต้องโค่นทิ้งอย่างเดียว
โค่นทิ้งอย่างเดียวโค่นอย่างเดียว
นี่ฮะคือเป็นเหตุผลนะครับที่เคมีทำให้เกษตรกรทำไมเอ๊ะทำการเกษตรเท่าไหร่ไม่อยู่ไม่ได้สักทีทำไมเขาอยู่กันไม่ได้นี่แหละฮะ
อยู่ไม่ได้
เราสามารถใช้อินทรีย์นะครับกลับให้เขากลับขึ้นมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
กลายเป็นสองต้น
ยื่นโหมาเป็นสองต้นไปอีกเอ้า
สองต้น
ถามพี่วีระชัยแล้วกันครับเราในฐานะที่ เป็นคนที่น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการผลักดันให้เกษตรกรหันมาใช้อินทรีย์เห็นแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ก็เอ่อรู้สึกดีใจนะครับดีใจนะครับ ซึ่งใน concept ในการทำปุ๋ยของปุ๋ยหมักแผ่นดินทองเนี่ยเรามี concept เดียว
ครับ
ตอบแทนคุณผืนดิน โดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตรามดเขียวครับผม
อืมนะครับคือเป็นแผ่นดินที่เราอยู่นั่นเองเราอยู่แบบธรรมชาตินะครับอยู่แบบดั้งเดิมมาซึ่งเมื่อก่อนนี้ก็ไม่เคยมีการใช้เคมีนะฮะเราก็ยังมีชีวิตอยู่กันได้แล้วก็มีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงนะครับอย่างพี่ประโยชน์ในฐานะที่เป็นตัวแทนรู้สึกยังไงบ้าง
ภูมิใจฮะ คือเห็นว่าเกษตรอินทรีย์นี่สามารถแก้ปัญหาได้จริง
อืม
นะฮะแก้ปัญหาได้จริงเพราะว่าการที่เราจะเป็นเกษตรกรอินทรีย์แบบยั่งยืนเนี่ย ต้องใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเป็นหลัก
อืม
นะฮะ ก็เกษตรกรท่านใดที่จะใช้เคมีร่วมเนี่ยก็มีบ้างนะฮะก็มีบ้างแต่ว่าสำหรับอาจารย์สุโรจน์เนี่ย คือปรัชญาของเขาคือพยายามแก้ปัญหาโดยการใช้เกษตรอินทรีย์
อืม
แล้วได้ผลจริงๆนะฮะอย่างที่เห็น
ครับ อืม
ก็ภาคภูมิใจและแสดงความยินดีกับอาจารย์สุโรจน์ด้วยนะ
ครับผม
คนอำเภอเขาคิชกูฏ
อ่า
ทำได้ฮะ
ทำได้ครับทำได้นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกษตรกรนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นเกษตรกรอินทรีย์ก็ว่าได้มีหัวใจเป็นอินทรีย์เลยทีเดียวนะครับผมถามอาจารย์บอกว่าเนี่ยอาจารย์ยื่นมาให้ผมหนึ่งเม็ด อาจารย์บอกผมถามนี่เม็ดอะไรเป็นเมล็ดผลไม้หรืออะไรผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับไอ้นี่ชื่อว่าอะไรฮะ
แถวนี้เขาเรียกกระสุนพระอินทร์ครับ
กระสุนพระอินทร์ครับคุณผู้ชมครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นสัตว์นะ
เป็นสัตว์ครับ
เป็นสัตว์นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยจริงๆเป็นอินทรีย์จริงๆเป็นธรรมชาติจริงๆเนี่ยก็จะไม่ขึ้น
ถ้าถ้าเป็นปุ๋ยเคมีหรือว่าเป็นยาฆ่าหญ้าตัวนี้ไม่อยู่แล้วครับไปแล้วไม่
ไม่มีเลย นะน่าจะเป็นตัวชี้วัดที่ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับสถานที่ที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ปลอดภัยจริงๆนะครับอย่างสวนของอาจารย์นะครับคนอื่นสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ไหมเพราะว่าบางคนนั้น คือเคยใช้แต่เคมีและไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
จะขอเข้ามาเยี่ยมชมวิธีการปลูกทำยังไงถึง
อ๋อ
อินทรีย์ถึงสามารถอยู่ได้แล้วก็อยู่ได้ดีด้วย
อัน
อืม
นี้มาได้ผมไม่เคยหวงมาผมบอกหมด ทุกคนผมอยากให้ทำทั้งประเทศไทยด้วยซ้ำไปแผ่นดินไทยจะได้ดีขึ้น
อืม ครับผม
ปัจจุบันนี้แผ่นดินไทยมีแต่สารพิษ ครับ
อืม
แล้วดินเราก็เสียเรื่อยๆแต่ผมบอกทุกคนที่ทำบางทีผมไม่เมื่อก่อนที่ผมทำใหม่ๆผมไม่ได้ผลผมดีใจบ้างนะ
ครับผม ฮะ
ไปเที่ยวบอกเขาเลยเกษตรซีดีนะดีนะเขาก็บอกว่าไม่เชื่อเราไม่เชื่อหรอก
อืม
สุดท้ายผมก็ไปนั่งเซ็งเลยเป็นยังไงวะแล้วในหลวงท่านบอกว่ามีโครงการอีกโครงการหนึ่งคือโครงการปลูกมันไว้
ครับ อืม
เอาไว้ชั่งชั่งหัวมัน
ครับช่างหัวมัน
อืมยังประมาณเนาะ
นั่นแหละครับเป็นพระอัจฉริยภาพนะครับของในหลวงของเรานั่นเอง
ครับ
นะครับเป็นกุศโลบายนะครับทำให้เกษตรกรนั้นเขาบอกว่าวันนี้แหละฮะเกษตรกรจะยืนอยู่ได้ต้องใช้อินทรีย์
ครับ
กลับขึ้นมานั่นเองครับสำหรับวันนี้ครับแหมทำไมไม่ได้ชิมทุเรียนสักทีสงสัยต้องยกยอดไปคราวหน้ากันแล้วกัน
อืม ครับ
นะครับคราวหน้าขอชิมหน่อยนะฮะ
ได้ครับ
นะครับสำหรับวันนี้ครับเวลาหมดลงแล้วครับพวกเราทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เกษตรกรท่านใดที่มีปัญหาเรื่องผลผลิตตกต่ำอยากลดต้นทุนการผลิตแต่เพิ่มผลผลิตสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด